เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากธนาคารออมสินนะครับเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่ต้องการจะกู้เงินด่วนฉุกเฉินนะครับวันนี้ธนาคารออมสินเนี่ยเขาได้เปิดตัวสินเชื่อเสริมพลังฐานราก ซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับโดยเขาจะปล่อยกู้ให้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยนะครับ เป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเงินกู้นะครับก็คือไม่ต้องใช้ทั้งบุคคลค้ำประกันและหลักทรัพย์ในการค้ำประกันและที่สำคัญนะครับเมื่อกู้แล้วเนี่ยปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยหกเดือนแรกก็หมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมกู้แล้ว ห้าหมื่น บาทเนี่ย ยังไม่ต้องส่งเงินกู้นะครับเขาปลอดให้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยหกเดือนแรกให้เอาไปใช้ได้ก่อนเลยนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อใช้ในการเอาไปดำรงชีพก็ได้นะครับก็คือใช้อุปโภคบริโภคทั่วไปหรือนำไปลงทุนก็ได้นะครับหรือท่านที่มีกิจการอยู่แล้วเนี่ยจะนำไปใช้เป็นทุนหมุนเวียนในกิจการก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้อุปโภคบริโภคดำรงชีพทั่วไปหรือใช้ลงทุนใหม่หรือใช้หมุนเวียนในกิจการก็ได้นะครับ ผู้ที่จะกู้ได้นะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้หรือเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระทั่วๆไปก็ได้นะครับหรือผู้ที่มีรายได้ประจำผู้ที่มีเงินเดือนประจำก็ได้นะครับหลักเกณฑ์เนี่ยวงเงินกู้สูงสุดไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการในการกู้ของเราแล้วก็ธนาคารเขาจะพิจารณาเองนะครับว่า รายได้ของเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะกู้ได้เท่าไหร่นะครับระยะเวลาการผ่อนชำระเงินกู้สูงสุดไม่เกินสามปีอัตราดอกเบี้ยถูกมากนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับก็คือร้อยละสามสิบห้าสตางค์ต่อเดือนหลักประกันนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องใช้หลักประกันเลยนะครับไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน และปลอดชำระหนี้ในหกเดือนแรกนะครับก็คือไม่ต้องส่งใช้เลยในหกเดือนแรกทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับสำหรับ คุณผู้ชมที่สนใจนะครับสามารถยื่นขอสินเชื่อทางออนไลน์นะครับได้ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับยื่นได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผมจัดทำคลิปนี้เนี่ยตรงกับวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับยื่นกู้ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามธนาคารออมสินใกล้บ้านได้ทุกสาขานะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ